หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน เอาออกมาให้หมดเลย เทใส่นี่กัน
สแน็คแจ๊คห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์ย่าง บิงห้ามเล่น
หนูอยากเล่นก็เรื่องของหนู
บิงพ่อแบงค์บอกว่ามาให้เล่นนะ
มันไม่เป็นอะไรหรอกพี่ไบร์ทมันเล่นได้
งั้นพี่ไบร์ทจะไปแล้วนะ ไปบอกพ่อแล้ว
ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำดีกว่า ขั้นตอนต่อไปเทน้ำ โอ้ บอกแล้วพี่ไบร์ทอะไม่เชื่อหนู มันไม่มีอะไรหรอก
เกิดเรื่องแล้วครับทุกคน น้องบิงแอบเอาอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ของพ่อแบงค์ออกไปเล่น แล้วต้องแย่แน่ๆ เพราะมันคือสารเคมีลาวา
ฮะ น้องบิง บิงตื่น บิง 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 บิงตื่นได้แล้วบิง ลาวาเต็มไปหมดเลย บิงตื่นแล้วบิง ลาวาเต็มไปหมดเลย บิงดูสิ
เฮ้ย พี่ไบร์ทช่วยด้วยหนูกลัว มันมีลาวามา
โอเค บิงอยู่ตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวไว้หาวิธีมาช่วย
โอเค
บิงอย่าเพิ่งลงไปไหนนะ
เค
พ่อไปช่วยบิงด้วย บิงติดอยู่ที่ลาวา
บิงติดอยู่ในลาวา ไหนไปดูสิ เร็ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ไป บิงบิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยหยุดก่อนโอ้ทำไมลาวามันเยอะอย่างนี้ อุ้ยไปไปร้อนเปล่า อุ้ย
พ่อช่วยหนูด้วยหนูออกไม่ได้ พ่อช่วยหนูด้วย
น้องบิงน้องบิงใจเย็นๆ เดี๋ยวพ่อหาวิธีมา เอา น้องบิงหมอนน่ะหมอน น้องบิงลองเอาหมอนมา เอาหมอนลงเลย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย หมอนหายไปเลยอ่ะ โอ้
หายไปไหนอ่ะ
หมอนจมลาวาไปแล้วบิงบิงอย่าเอาขาลงมาบิงรอแป๊บหนึ่ง
ช่วยด้วย
โอเคน้องบิงพ่อจะช่วยหนูให้ได้พ่อแบงค์มีวิธีแล้วนี่ไบลุกครับไบลุก นี่เราจะใช้วิธีนี้เก้าอี้วิเศษ มา พ่อจะใส่วางไว้ตรงนี้ นี่ครับทุกคนเก้าอี้ไม่ละลายแล้วน้องบิงก้าวเข้ามาครับน้องบิงก้าวเข้ามา ก้าวมา ถึงไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้งั้นไบร์ทไปช่วยน้องหน่อยไปไบร์ทก้าวไป หุยได้ หุยไบร์ทแป๊บนึงนะไบร์ทเอื้อมมือไปหาน้อง อึ๊บอึ๊บระวังระวังตกนะโอ้ ได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอวิธีนี้ไม่ได้ผลเหรอไบร์ทหลบพ่อเอง ปุ๊บมา บิง บิงลองสิ โอ้โหพ่อข้ามมาได้แล้ว
พ่อจะกลับแล้วเหรอ
อึบ อึบ อึบบิงถึงแล้วอีกนิดบิง ไม่ได้มันติดโอเคบิงบิงรอพ่อแป๊บหนึ่งพ่อคิดออกอีกวิธีหนึ่งแล้วบิงรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพ่อมาช่วย โอ้โห
ขนมสแน็คแจ๊คห่อสีส้ม รสกุ้งคั่วพริกเกลือ เปรี้ยวเผ็ดมันเค็ม อร่อยลงตัวพอดี
อ้าวแม่กิ๊ฟอยู่นี่พอดีเลยแม่กิ๊ฟครับไปช่วยน้องบิงด้วยน้องบิงติดอยู่บนลาวา
ไหน
นี่ตามมาตามมา เนี่ย
แม่ช่วยหนูด้วย
แม่เนี่ยแหละน้องบิงติดอยู่แบบนี้เลย
แล้วไม่ได้ช่วยลูกเลยเหรอ
ช่วยแล้วช่วยไม่ได้แม่มีวิธีไหม
ไม่เห็นยากเลยแม่มีบันได
ฮะ จริงปะเอาแล้วแม่จะทำยังไงอะพลาดไปเลยเหรอ
ไปเลยจ้า
ไม่ใช่
อ๋อนี่บันไดอันนี้ใช่ไหมมันยาวพาดไปถึง
อ๋อเราจะ
ยังไงก็ไม่โดนลาวาหรอก
อ๋อพาดข้ามลาวาไปเลยเหรอโอ้อึ๊บอุ้ยได้เหรอ
ใช่
ได้เหรออีกนิดนึงอีกนิดนึงอึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยได้แม่
เรียบร้อยแล้วบิงบิงมาเร็วมาได้แล้วมา
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยบิง
ค่อยๆมาเลยเร็วแม่จับไปให้ไม่ต้องกลัว
อึ๊บบิงบิงข้ามมาข้ามมา
มาเลยค่อยๆมานั่นแหละ
บิงมาบิงมา บิงอีกนิดนึงบิง
ใจเย็นใจเย็นลูกโอเคเก่งมาก ก่งมากลูก ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ เดี๋ยวแม่จับให้ ไม่ต้องกลัวนะลูก โอเค โอ้อีกนิดนึงลูกแล้วถึงแล้วมา มาแม่จับแม่จับ เย้
โอ้ รอดแล้วแม่กิฟเก่งมาก
ขอบคุณนะแม่ที่ช่วยหนู
ไม่เป็นไร แต่สิ่งหนึ่งที่คิดไม่ออก ทำไมสแน็คแจ๊คถึงอร่อยทุกรสขนาดนี้
สแน็คแจ๊คขนมถั่วลันเตาอบกรอบแท้ๆตัวจริงขนมที่คิดบวกเข้ากับรสชาติต่างๆมาเป็นอย่างดีทำให้อร่อยทุกรสไม่ว่าจะเป็นห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่อร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์ย่าง ห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มอร่อยลงตัวพอดี หรือรสไหนๆก็อร่อยกรอบมัน หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศใครลองแล้วมาบอกกันด้วยนะโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ฝากเพื่อนๆ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อ้าวติดลาวากันอีกแล้วกลับยังไงล่ะ ติดลาวาโอ้ยเดินได้เลยเหรอโอ้เบื้องหลังเบื้องหลังไบร์ทเดินมาสิไบร์ทเดินทับลาวามาเลย โอ้โห3 4 action บิงบิงอึ๊บ อึ๊บอึ๊บระวังระวังตกนะโอ้โหได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอวิธีนี้ไม่ได้ผลเหรอไบร์ทหลบพ่อเอง บิงลองสิ อึ๊บ โอ้โหอุ้ยพ่อข้ามมาได้แล้ว
พ่อจะกลับกับหนู